สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ทางร้านเรานำรถเข้ามาใหม่1คันนะครับ คันนี้เป็น รถ TS90 Ford New Holland รุ่น TS90 กองใหญ่เกียร์ 8x2 คันเกียร์อยู่ข้างครับ สำหรับรถคันนี้นี่ทางร้านเราจะนำมาบิ้วใหม่ทั้งคันนะครับ รวมทั้งทำสีใหม่นะฮะปรับสภาพใหม่ นะครับผม เครื่องยนต์เราจะเช็คใหม่เกียร์เฟืองท้ายนะครับปั๊มเชื้อเพลิง ยางสี ทำใหม่หมดทั้งคันนะครับผม ก็เลยเอามาแนะนำนะฮะเผื่อท่านใดกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ จะได้เป็นตัวเลือกในการพิจารณาครับ คาดว่าจะใช้เวลาเช็คประมาณ30วันนะครับสำหรับรถคันนี้ บิวใหม่หมดนะครับ คันนี้เป็นรถเดิมๆเลยครับออกห้างมือหนึ่งมาไม่เคยทำสี สีเดิมๆเลยครับฝากระโปรงนะฮะ คันนี้เป็นกองใหญ่ปีรู้สึกจะ04ขึ้นนะครับ04ขึ้นไปนะฮะ นี่ทางช่างของเรากำลังรื้อ ชิ้นส่วนนะครับ ตัวถังออกเพื่อจะส่งให้ช่างสีได้ดำเนินการ นะครับปรับสภาพให้เข้ารูปเดิม นะครับ ใบด้านหน้าเราก็จะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับใบด้านหน้านี่ ใส่ของใหม่หมด ยางใหม่4เส้นนะครับคันนี้เครื่องยนต์ฟิต ปั๊มเชื้อเพลิงเช็คนะครับ เป้าขวาวอลแพ็กใหม่นะครับคันนี้ นี่เป็นสภาพสีเดิมๆก่อนนะครับ ไม่เคยทำสีเลยนะฮะ สภาพสีสวย เดี๋ยวเรามาปรับสภาพจัดส่งให้ คันนี้ไม่มีบอกปีนะครับ น่าจะ07ขึ้นนะครับไม่มีบอกปีแบบนี้
ได้เลยโอ้โหเลยใช่ คนเล็กอ่ะ ใช่
ก็ อีกคันสำหรับคันนี้นะครับอีกประมาณ30วันนะครับพบกัน นะฮะ หลังจากเสร็จจะทำคลิปให้ชมอีกครั้งหนึ่งหรือท่านใดนะฮะต้องการรถเช็คสภาพจากทางร้านเรารุ่นนี้นะครับ TS90 กองใหญ่นะครับบิว 100% ฮะรับประกันคุณภาพ ก็สอบถามสั่งจองได้นะครับสั่งจองได้เลย นะครับผม แขนลากแขนแบนสวยจัดถือว่าสวยมากนะครับ เดิมๆและแขนเดิมเลยฮะดูเหล็ก มองเหล็กก็รู้เลยนะฮะ เหล็กแขนลากแขนแบนนี่เดิมๆเลยแต่มีดามครับก็ดามมากันหักเรื่องปกติครับ นะครับผมหูสะโพกสวย นะครับเสร็จแล้วก็จะเหมือนกับคลิปที่เราเคยทำมานะฮะรถที่เราเคยทำมา สวยแน่นอนครับ พาชมอีกหนึ่งคันครับคันนี้เป็นตัว AT นะฮะ AT 6610เช็ค 100% ครับผมกำลัง run-in ฟรีเครื่องอยู่ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะเข้าทำสีแล้วครับสำหรับคันนี้ ฟรีเครื่องมาวันหนึ่งเต็มๆแล้วครับ สำหรับรายละเอียดก่อนซ่อมคันนี้เครื่องยนต์นี่ฟิตใหม่เลยนะครับ ปั๊มเชื้อเพลิงเช็คใหม่ นะครับตัวนี้ เป็นคันหน้านิวฮอลแลนด์ครับ นี่นะฮะเกียร์ก็เช็คใหม่นะครับเดี๋ยวติดเครื่อง run-in ดูรั่วซึมนะครับดูว่าปีตรงไหนรั่วซึมเราจะได้เก็บจัดการให้เรียบร้อย ครับก็จะมีตามข้อต่อนะฮะข้อต่อแล้วก็ระบบน้ำมันอาจจะมีรั่วซึมบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้ช่างเราจัดการ เปลี่ยนให้เรียบร้อย ตอนนี้ใช้สายพานเครื่องแบบอันเดิมก่อนนะฮะเดี๋ยว เช็คทำสีเสร็จก็จะเปลี่ยนสายพานใหม่นะครับผม ปั๊มขาวใหม่นะครับตอนนี้ เห็นไหมฮะ ถ้ารถเช็คสภาพจากทางร้านเรานี้เราจะปั๊มขาวจะใหม่ทุกคันนะครับ แท็กวาล์ว แท็กวาล์วตัวนี้เป็นตัวติดรถนะฮะสภาพยังดีอยู่ นะครับผมใช้ได้เป็นของแท้ติดรถเลยครับ เราก็เลยยังไม่เปลี่ยนนะครับ สำหรับคันนี้นี่คิดว่าอีกประมาณสักไม่เกิน10 วันน่าจะเสร็จนะครับสำหรับตัว AT 6610 คันนี้ ท่านใดชื่นชอบหรือสนใจนะครับ โทรสอบถามเราได้วิดีโอก็เช็คแล้วทำงานได้ทุกคันนะครับโลวิดีโอนี่นะฮะ ตอนนี้เบรกอยู่ฮะเดี๋ยวขับให้ดูครับ เห็นไหมฮะ ตัว AT นี่จะแตก AT 610 จะแตกต่างจาก 6610 นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 90 แรงม้า นะครับเป็นเครื่อง Power Star 90 แรงม้า นะครับผมเป็นเกียร์กลาง แบบคูณ2เหมือนกันตัวนี้จะเป็นท้ายใหญ่นะครับท้ายใหญ่ก็คือ กองไฮดรอลิกใหญ่แล้วนะครับไม่มีปั๊ม power นะครับตัวนี้ใช้ปั๊มรวมแล้ว นะฮะข้อแตกต่างนะครับเครื่องก็จะเป็น Power Star นะครับ เกียร์ก็เหมือน64ท้ายเหมือน64แล้วนะครับข้อแตกต่างนะฮะ นี่ครับปั๊ม power ไม่มีครับนี่ครับเห็นไหมฮะ ตัว AT จะไม่มีปั๊ม power นะครับผม AT 6610จะมี2รุ่นนะครับ จะมีคันหน้าคาราโลกับคันหน้านิวฮอลแลนด์ นะฮะคันหน้านิวฮอลแลนด์แบบนี้ครับ คันหน้าเหมือน640เหมือน TS90 นี่ฮะ สำหรับคันหน้าคาราโลก็จะเหมือนคล้ายๆ6610นะฮะดุมเรียบก็จะมีข้อแตกต่างกันนิดนึงนะครับ อาจจะพวกบาซินหรือไม่ลูกหมากอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันที่เหลือก็จะคล้ายๆกันนะครับ ครับผมสำหรับตัวคันนิวนี่เป็นตัวแรกนะฮะ เป็นตัวแรก หรือรุ่นหนึ่งนั่นเองครับ AT รุ่นหนึ่ง รุ่นสองจะเป็นคันคาราโลครับผม สำหรับคันนี้เสร็จแล้วราคาจะประมาณ 700,000 กว่าๆนะครับ ยิว 100% ครับรับประกันคุณภาพพร้อม ขายประมาณ 700,000 กว่าครับถ้าชื่นชอบสนใจ นะครับผมติดต่อสอบถามจากร้านเราได้เลยสั่งจองได้เลยครับ อีกประมาณไม่เกิน15 วันเสร็จนะครับสำหรับคันนี้ พาไปชม TS กันต่อครับผม อีกสักหน่อย อันนี้ เป็นบริเวณสถานที่ทำตัวถัง นะครับทำสีทำพื้นสี จากร้านเรานะครับผมอู่ซ่อมของเราจะอยู่หลังบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าบ้านจะเป็นที่ถอด ชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ทำพื้น ชิ้นส่วนนะครับผมช่างของเราก็ กำลังทำ ชุดนี้อยู่ครับเป็นชุด ครอบของ 6610นะครับผม นะฮะงานจัดทรงนะฮะขอจัดทรงให้เข้ารูปครับ คลิปนี้นะครับสำหรับท่านใด ที่ชื่นชอบรถ TS90 หรือ AT 6610สอบถามสั่งจองได้เลยนะครับผม ผลงานจากทางร้านเรารับประกันคุณภาพทุกคันนะครับ ขอบคุณนะฮะสำหรับการติดตามและรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ